นี่คือทางที่จะ ธุดงค์ขึ้นไปนะครับ เราจะไม่เดินไปตามทางถนนนะครับแต่เราจะขึ้นทางดินลัดป่าแล้วขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ทางที่จะ เดินขึ้นไปนะครับ เราไม่ไปทางนี้นะครับเราจะมาทางนี้ อันนี้หมู่บ้านโบราณนะครับอาจารย์
เป็นหมู่บ้านเก่าแก่อยู่สมัยนู่นละ มาอยู่เช่นลูกตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา จนถึงลูกหลาน จนถึงสมัยนี้แหละแต่ความเป็นอยู่ก็ยังเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำอจิรวดี สถานที่มีประวัติอยู่ว่า ปุรณกัสสปะเนี่ยแพ้พุทธเจ้าตอน ท้าพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ สุดท้ายก็ตัวเองต้องไปโดดน้ำตายตรงแม่น้ำอจิรวดี
อันนี้กำลัง ธุดงค์ผ่านทุ่งข้าวสาลีครับผม
สัมมาสัมพุทโธ อาจบาตดายะ
ตอนนี้กำลังจะข้ามแม่น้ำเนรัญชราครับ นู่นครับ เพื่อที่จะมุ่งตรงไปยังเจดีย์พุทธคยาครับ ข้ามมาแล้วครับตอนนี้ น้ำไหลแรงมากดูครับ
น้ำแรงนะครับขาเราลอยเลยนี่ น้ำ
ตอนนี้คณะธุดงค์ กำลังเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชราครับ
ไปเดี๋ยวลึกเหมือนกันครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง พอได้ไหม ได้อยู่แค่ครึ่งเข่าเอง
ไอ้ตรงนี้นี่
แค่ครึ่งเข่าเองครับไม่ลึกไปได้ไปแค่นี้ก็ไปได้ละ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ